เครื่องซักผ้าล่าสยิว มาเข้าเกมดีกว่า อยู่หน้านี้นานไม่ได้ โอเคครับผมสวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กันกับ Naughty Laundry นะฮะ ก็เป็นเกม สิบแปด บวกนะครับผมพวกคุณก็ไม่ได้ดูมันเคยแหละนะ แต่รู้สึกติดใจเกมแนวๆนี้เหมือนกันในเกมแบบคล้ายๆตู้กดน้ำนั่นแหละ แต่รู้สึกว่าเอ๊ะมาเป็นธีมเครื่องซักผ้าจะเป็นไงกันนะอรุณสวัสดิ์ฉันทำงานอยู่ที่ hotel ใกล้ๆนี้นะ แล้วฉันก็เอาผ้าปูเตียงที่ใช้แล้วมาให้ พวกมันเอ่อเอาเป็นว่า มีการกระทำเกิดขึ้นมากมายเลยนะ และทีนี้น้ำข้าวก็เต็มไปหมดเลยอ่ะ ช่วยจัดการให้หน่อยได้ไหม เอ่อ เอว no ใครทำล้างเองดีครับ เอ่อ โอ้โอเค เข้าใจนะ ก็แบบมันก็ค่อนข้างหนักหน่วงเลยแหละนะ บางทีฉันควรจะเอามันมา ในถุงหรืออะไรพวกนี้นะ เดี๋ยวฉันจะเอาพวกนี้ไว้ที่อื่นแล้วกัน สวัสดีครับ ครัก ครักเคน มีปัญหาอะไรฮะ ฉันมีชุดฮาโลวีนเก่าๆมาเนี่ย เอามันไปซะ หรือทิ้งมันไว้ ฉันไม่สนหรอก โถ throw her inside โยนเธอเข้าไปอย่างนั้นเหรอ โอ้ Jesus โอ้ Jesus ซักเลย โดนซัก <laughs> แล้วเสียตังค์ด้วยเหรอ อืม ปั่น ปั่นให้ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่เร่งความเร็ว ไอ้เจ๊ปอ เดี๋ยวไม่ร้อย เอ้ย ก็ต้องกดสีแดงอ่ะโอ้ย กลายเป็นซักคิวบัสซะงั้น ว้าว นี่มันเยี่ยมไปเลยนะ เนี่ยจะเป็นเพราะการที่ฉันมีวิญญาณ ของก๊อดที่ ในโลกที่เต็มไปด้วยอะไรก็ตามแต่นี่แหละนะ แล้วไงต่อ ฉันควรจะเริ่มสวดมนต์อ้อนวอนไหม อย่างกับฉันจะทำอย่างนั้นแหละนะ ครับ ตามสบายครับ อรุณสวัสดิ์ ฉันเคล่านะ ฉันรู้ว่านี่มันนานนะ แต่ฉัน ขอใช้เครื่องคุณหน่อยได้ไหม ลอยได้เหรอเนี่ย หรือออตาก้า ฉันถูกไล่ออกมาจากอพาร์ตเมนต์ฉันน่ะ ทั้งเสียงาน และตอนนี้ก็ไม่มีที่ไปแล้วอ่ะ วงหมุนฟังเหมือนสวรรค์เลยอ่ะตอนเนี้ย เอ่อ เชิญ อ๋อ อยากเข้าไปเหรอ จริงเหรอ ขอบคุณมากเลยนะ แล้วทำไมต้องแก้ผ้าเข้าไป ไม่เข้าใจเลย พร้อมแล้ว เริ่มหมุนเลยได้ไหม ได้ เอานี้ เต็ม speed เลยนะ บู บูน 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 พอพอสามร้อยเปอร์เซ็นต์พอ ว้าวไม่อยากเชื่อเลยอ่ะมันรู้สึกดีขนาดนี้ ขอบคุณมากเลยนะ ไม่เป็นไรเลยอ่ะอีกคนเขาไก่ล่างอะนะเว้ย เงินนะเงิน ฉันคิดว่ามันฟรีนี่ โอ้คุณผู้หญิงตังผมโดนดูดไปเนี่ยให้ตอนให้คุณเข้าอ่ะ ก็ จะรับร่างกายฉันได้ไหมล่ะ อ่า โอเครับก็ได้ สวัสดีครับคุณหมอ อรุณสวัสดิ์ ฉันต้องเอาชุดมาล้างน่ะให้ไวเลยนะ มันเปื้อนจากงานในช่วงนี้ฉันต้องทำให้มันดูดีกว่านี้นะ ช่วยจัดการหน่อยได้ไหม Of course ร้านนี้รับทุกบริการอยู่แล้ว ไม่ว่าคุณจะมีเงินหรือไม่พวกเรามีทางออกทุกปัญหา แจ๋วเอานี่เงินแล้วก็ค่าใช้จ่ายนะ มันจะไม่นานใช่ไหมเดี๋ยวฉันจะรอเดี๋ยวฉันจะรอตรงนี้นะ ไม่นานหรอกครับ เดี๋ยวเพิ่มสปีดให้ด้วย อู้แล้วถ้าเราปั่นชุดนานเกินนะ แงด ปั่นสักสองร้อยพอ <laughs> โทษทีนะนี่มันอะไรเนี่ย ฉันได้ชุดแสลบไปนะ แล้วนี่ให้ผ้าคีริ้วมาเนี่ยนะ เอาเงินมาคืนเดี๋ยวนี้เลยนะไม่งั้นฉันรายงานที่นี่แน่ <laughs> โอเคสวัสดีนี่เป็นครั้งแรกที่ฉันมานะ ช่วยซักเจ้าเสื้อสเวตเตอร์ตัวนี้ให้หน่อยได้ไหม มันเป็นตัวโปรดฉันเลยอ่ะแล้วฉันก็ จะเป็นพระคุณมากเลยนะถ้าเกิดช่วยระวังด้วยนะขอบคุณ เราเต็มแล้วปฏิเสธเฉยๆก็ไม่มีอะไร อรุณสวัสดิ์ โอ้ฉันชอบกลิ่นของสบู่และ ผ้า น้ำยาปรับผ้ามากเลยนะ พวกนี้เป็นสีขาวหมดเลยอ่ะ ระวังตัวด้วยนะทำงานดีๆล่ะวันนี้โอเคผ้าขาวห้าม ซักรวมผ้าสีใช่ไหม อ่านี่ ฉันคิดว่าคงไม่นานใช่ไหม ฉันจะรอข้างนอกนะเสร็จแล้วก็บอกด้วย ไหนเลย เอ้ยทำไมเงินมันไหลขนาดนั้นนะ กดรัวๆแล้วเงินไหลโอ้ no ไม่นะขาดทุน เจ๊งแต่เช้าเลย แล้วจ้า โอ้ยได้มาสามสอง แจ๋วไปเลย ทั้งสะอาดแล้วก็ไร้ร่องรอยอ่ะดีมากเลยนะขอบคุณมากเลยนะ ดีใจสุดไปเลยอ่ะฉันจะกลับมาแน่ เดี๋ยวนะฝนมันตกนี่ ให้ตายสิฉันลืมเอาร่มมา ขอฉันอยู่นี่สักหน่อยได้ไหมอ่ะ ไม่ได้ แต่ เอออะไรก็ช่างเหอะ ที่นี่มันห่วยอะ <laughs> What the fuck <laughs> Demo over ข้างในมันกันเสียงนะ จริงเหรอ ไม่รู้มาก่อนเลยอะ แต่มันดูอันตรายนะ <laughs> มาอีกแล้วอะ ขอเข้าไปทีสิ <laughs> What the fuck <laughs> เอาละเข้ามาแล้ว แน่ใจเหรอมันกันเสียงอะ แน่ใจ นี่ไง <laughs> เงา อะไรเนี่ย มาเปิดเครื่องนี้ตอนที่ฉันอยู่ข้างในเหรอ อืม ทำไมสายฟ้าถึงทำให้ฉันรู้สึกอย่างนี้กันนะ ปกติฉันก็คงจะกลัวแหละนะ แต่รู้สึกตอนนี้มันแปลกออกไปอ่ะ จนรู้สึกว่า มีอารมณ์เลยอ่ะ ให้ตายสิ ไอ้เจ้าสิ่งนี้มันกำลังฆ่าฉันอยู่ข้างในอ่ะ เออเฮ้ยสถานการณ์คุณข้างในฉัน กระหน่ำไม่กลัวฟ้าฝนเลย โอเค น่าจะหมดแล้วละมั้ง วนซ้ำช้อยหลายรอบแล้ว <laughs> ไม่มีอะไรเปลี่ยนไปเลย โอเคครับผมก็เป็นไงกันบ้างครับกับเกมซักผ้าพาสยิว ว้าว แต่งชื่อได้เลย ก็หวังว่าทุกคนจะได้อะไรไปกับคลิปนี้บ้างนะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมมากเลยนะครับผม ถ้าหากช่วยตามนำพาก็หวังว่าเราจะได้พบกันใหม่นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอให้เป็นวันที่ดีนะครับผม บ๊ายบายครับ